มาพี่น้องมามื้อนี้ กินข้าวปุ้นสดๆไลฟ์สดมื้อนี้ ขึ้นไลฟ์สดทาง YouTube ด้วยพี่น้องเด้อ บ่ได้ไลฟ์สดมานี่ เกือบเดือนแล้วพี่น้องแต่ปีก่อนเนาะมันก็มาขึ้นไลฟ์สด รอบที่สอง มา กินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำยาลาว อืม อืม เป็นยังไงพี่น้อง ภาพสัตว์อยู่บ่ เสียงสัตว์อยู่บ่พี่น้อง ว่าได้ยินแต่เสียงพัดลม ลมสายมาก ได้ยินแต่เสียงพัดลมบ่ โอ้แสบมัน ตำกับปุ่นแสบพี่น้องเออมัน มาคำใหญ่ๆ อืม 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 นี่ต้องข้าวเหนียวนำพี่น้อง ข้าวต่อ ข้าวกินกัน อืม ใส่ข้าไก่นำ ก็ไปรับจ็อบก่อนครับ
เลือกที่หนึ่ง
เฮ้ย
เลือกที่หนึ่ง
โอ้
วันละพัน
ละพัน ก็ดีแล้วบอก สบายดีสบายดีสองคนเด้อสบายดีเด้อสองคน
ไปลงบนมันไปที่ไหนบ่ล่ะ
วันละพันมันก็ดีแล้วบอก ออกงานห้าโมงเลิกตีหนึ่ง ตีเดียว ก็ดีแล้วเนาะ มา สบายดีเด้อหนึ่งคนเด้อ อืม สบายดีสองคนสบายดีสองคนเด้อ มาพี่น้องมากินอันนี้น้ำกันขนมจีน หรือว่าข้าวปุ้นเนาะ ขนมจีนข้าวปุ้นเออ ข้าวโจร กินข้าวโจรน้ำกัน อุ้ย โอ้ยจังไดละบัด มาเป็นจังสิ สบายดีสามคนเด้อ มา อืม อืม เอาผักชีก็ได้ ใบเขียวก็มีใบเหลืองก็มี สบายดีสิบหกคน สบายดีสิบหกคนเออ วันนี้มาเอา กระปุนมาพัก เอฟ ซี ทุกคน อันนี้ขึ้นไลฟ์สดมีเวลาว่างเลยเนาะ มาทุกคน อืม อืม พักมาเป็นสวน
สดนะ แม่เลย สดสดสด สดเลย สดสดสด เนี่ยทุกคน
อืม ของหอมป้อมพี่น้อง หรือว่าผักซี่นั่นแหละผักซี่ละผักซี่ไทยบ่ นะ อืม วันห้าร้อยแม่นอยู่แต่วันละห้าร้อย อ้าว หายไปละ
อืม
ยัง
อืม อยากจบอยู่ดีๆเอาให้เขาซื้อ
อยากให้ตัวเล็กมาจาก ว่าวิทยาการเปล่า วิทยาการในวัตถุดิบ
รถละกว่าตัวตัวเล็ก
อืม เจ้ายี่ให้ก็เฉยผมมาจังหวะ ตัวเล็กมาอยู่แหละ
รับจอบ โมเมนรับจอบ ดีไปหางานให้เขาแล้วอะ ตัวเองมีเงินใช้แล้ว ช่วงรับจอบให้เราอะไปหางานให้บักตัวเล็กแล้วอะ
เนี่ย
ตัวเองก็บ่ได้เฮ็ดบัดนี้เลย
เนาะไปแหละ ตัวเล็กมันออกแล้วก็เอาคนนี้แล้วว่ะ เป็นแค่ในชั่วข้าวซื่อ
อืม
น่าจะได้คนประจำอยู่แล้วในใจว่างี้อีรอนไปเฮ็ด รอนไปเฮ็ดแบบประจำอะไรมันผัวมันออกมันก็ว่าเขาก็อยากได้แล้วผัวเมีย มันผัวมาอยู่มันก็ต้องเว้ากันแหละมันเราก็เห็นว่าผู้ตัวนี้ขับรถเป็น นำตัวนี้ว่า เราก็อยากได้เขาอยู่ตัวนี้ว่า เห็นเรามาจากแมคโครมันนะ เป็นคือค้างเลยว่ะ อืม ค้างเลย
เขาก็เลยว่าเอ้า เขาก็หากันแล้วเขาคือกินชูกินดีเขากันเหรอ
ค้างเลยมัน อืมค้างละ